สวัสดีครับ วันนี้เทพรัญจวนจะพาทุกท่านมาชมบูธของชมรมอาวุธไทยโบราณเรือนเรศนะครับ ที่เซ็นทรัลพลาซ่านะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับก็เป็นงานพุทธศิลป์ถิ่นสายน้ำตามรอยพ่อนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับบูธของเราก็จัดได้อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือชุดเสนากุฎนะครับ เป็นชุดที่สวยสดงดงามดูละเมียดละไมนะครับ รายละเอียดการตกแต่งนั้นสวยงามมากเลยนะครับ ชุดนี้มีประสบการณ์ในการใส่แสดงหนังมาแล้วนะครับ ของคุณณเดชน์นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นชุดเกราะไทยโบราณนะครับ ใช้ในการแสดงหนังเรื่องสุริโยไทยมาแล้วนะครับ ดูเข้มขลังและอลังการมากเลยนะครับ งานนี้นี่ท่านผู้ชมนี่ได้กำไรไปเต็มๆเลยนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมบูธของเรา แล้วก็มาถ่ายรูปกับหุ่นที่มีชุดเกราะสวยๆแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางเซ็นทรัลพิษณุโลกมากๆเลยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นชุดนักรบพม่านะครับ ซึ่งผมเองก็ใส่ชุดนี้ในการแสดงในหลายๆงานเหมือนกันนะครับ ดูสง่างามในฉบับของพม่านะครับ ศิลปะก็สวยสดงดงามไม่แพ้กันกับของไทยนะครับ ส่วนตัวดาบนี่ก็เป็นดาบของพม่าเลยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นชุดเกราะนักรบของไทยนะครับ ชุดนี้นะครับถ้าใส่ในการแสดงนะครับ จะทำการแสดงได้อย่างสะดวกนะครับ จะคล่องแคล่วนะครับ โอเคนะครับ ก็จบเรื่องชุดไปแล้วนะครับลำดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมอาวุธไทยกันนะครับ อาวุธไทยก็มีหลายแบบนะครับ มีทั้งธนู มีทั้งง้าว มีทั้งดาบนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกดอกของธนูนะครับทำจากไม้ไผ่ เป็นธนูไทยนะครับ ทางชมรมเราก็ได้รวบรวมอาวุธต่างๆ มากมายนะครับ มารวมไว้ที่งานนี้ที่บูธนี้นะครับ กิจเล่มนี้นะครับ เป็นกิจจากภาคใต้นะครับ กิจก็คือศาสตราวุธของภาคใต้นั่นเองนะครับ เป็นกิจใบลายขนนกนะครับ ใส่ด้ามจับเป็นหัวนกพังกะนะครับ ตกแต่งอย่างสวยสดงดงามเลยนะครับ เป็นศิลปะศาสตราวุธของภาคใต้นะครับ ส่วนกิจเล่มนี้นะครับ เป็นกิจใบอกแตกนะครับ ซึ่งกิจนี้นะครับ โบราณเชื่อว่าจะทำมาค้าขายขึ้นนะครับ ผู้ที่ครอบครอง ส่วนกิจเล่มนี้ก็เป็นลายธรรมดานะครับ เป็นเหล็กที่ค่อนข้างตีได้อย่างสวยนะฮะกิจเล่มนี้เป็นกิจยาวนะครับ ใบตรงนะครับ อันนี้เป็นง้าวนะครับ ง้าวไทย ง้าวไทยนะครับ ก็จะเป็นอาวุธยาวในกลุ่มอาวุธยาวนะครับ นี่ก็เป็นปืนคาบศิลานะครับ อันนี้ของพ่อครูสหัสของเรือนนเรศของเราเองนะครับ ที่ครอบครองไว้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาถามก็ได้นะครับ อาวุธแต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ อันนี้องค์พ่อนะครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ อุ้มไก่นะครับ ก็เป็นองค์บูชาองค์ใหญ่พอสมควรนะฮะ นี่ก็เป็นดาบซ้อมนะครับ ดาบที่น้องๆในชมรมนะครับ ไว้ซ้อมกันนะครับ นี่เป็นดาบของพ่อครูนะครับ เป็นดาบ1ฝักมี2ใบนะครับ พ่อครูใช้ลำนะครับ ในการลำ โซนต่อไปก็จะเป็นโซนดาบเหนือนะครับ โซนดาบเหนือก็จะมีโอ้โหอาวุธเยอะแยะมากมาย ทั้งดาบเจ้านาย ทั้งดาบใช้ประจำดาบพรานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนเนาะ อันนี้เป็น มีดชายธงนะครับ มีดเล่มเล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก เหมาะสำหรับพกพานะครับ ใช้หั่นมะนาวก็ได้นะครับ ท่านที่ชอบทานกาแฟหรือทานอะไรตอนเช้าๆมักจะไปหั่นขนมปังแซนด์วิชหั่นมะนาว แล้วก็มีให้ชมนะครับ อันนี้ของช่างสุมิตรครับน้าสุมิตรตราดาบตราม้านะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาทางผมได้ เดี๋ยวผมติดต่อช่างให้นะครับ โอ้โห เล่มนี้สวยงามนะครับ อันนี้เป็นดาบหลวงนะครับ เป็นดาบหลูบเงินนะครับ เป็นดาบเจ้านายสมัยก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแถวล้านนาล้านช้างนะครับ เล่มนี้เก่าจริงนะครับ 2เล่มนี้ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ราคาก็ประมาณหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ องค์นี้เป็นขุนศึกนเรศวรนะครับ ช่างตีเหล็ก มักจะบูชาขุนศึกนเรศวรไว้นะครับ ก่อนที่จะทำการตีเหล็กเขาจะบูชาก่อนนะครับ เพื่อการตีเหล็กนั้นจะได้ผ่านไปอย่างเรียบง่ายด้วยดีนะครับ ส่วนเล่มนี้เป็นดาบเหนือนะครับ ดาบพรานนะครับ ดาบศอกนะครับ เหมาะสำหรับเข้าป่าฝ่าดงนะครับ เหล็กก็ ทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็ก L6 นะครับ เป็นมีดซุยนะครับ ของครูหมีกำฟ้านะครับสำนักดาบกำฟ้า นี่ก็เป็นดาบหลูบเงินเช่นกันนะครับ ดาบเจ้านาย ดาบคนมียศในสมัยก่อนนะครับ นี่เป็นงานขุดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเรียก fitting นะครับ แต่ภาษาไทยก็คือส่วนประกอบของดาบนั่นแหละครับ ก็เป็นพวกด้าม อันนี้เป็นของเก่าเนาะ เอามาให้น้องๆหนูๆได้ชมกันว่าของเก่านั้นเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่ที่ทำการหล่อและออกแบบขึ้นมานะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเป็น ดาบเก่า ดาบล้านนาเก่าโบราณนะครับ อายุก็ประมาณราวๆนะครับ 60-70 ปีนะครับ ก็ทำการรัดหวายนะครับ ดาบล้านนาทั่วไปแล้วเนี่ย ตรงด้ามจับเขาจะรัดหวายนะครับ แล้วก็มัดเชือกตัวฝักนะครับ ให้ดูสวยงาม แต่ก็แฝงด้วยวิธีใช้ของเขานะครับ นี่เป็นดาบล้านนาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นช่างโอ้ดาบตราไก่แห่งเมืองสองแควนะครับ ส่วนเล่มนี้จะเป็นดาบหลวงนะครับ ทำล้อเก่านะครับ ก็คือเป็นดาบใหม่ทำเก่านะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นดาบเหนือนะครับ ดาบล้านนา ดาบศอก ดาบพกนะครับ เล่มก็ไม่ค่อยยาวนะครับ เล่มสั้นๆ น่ารักน่ารักกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับตั้งสำนักงานหรือเอาไว้ลำก็ได้นะครับ โอ้เหล็กลายเล่มนี้สวยมากเลยนะครับ เหล็กลายเนี่ยโอ้โหราคาค่อนข้างสูงนะฮะราคาแพง เล่มนี้นะครับ ดาบหลวงที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่คือสนใจถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อช่างให้ก็คือช่างโอ้นั่นเองนะครับ ดาบตราไก่เมืองพิโลกอันนี้เป็นสมเด็จพ่อนเรศวรนะครับ เอาไว้ให้น้องๆบูชากันนะครับ นี่เป็นหมวกนักรบนะครับ หมวกนักรบไทยโบราณนะครับ แต่ทำขึ้นมาใหม่ ก็ออกแบบโดยน้องๆ เช่นเคยนะครับ น้องๆในชมรม มีความขยัน มีความน่ารักนะครับ ในการฝึกซ้อมนะครับ โอ้โห วันนี้คนก็เป็นที่ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจเยอะพอสมควรนะครับ ที่บูธเราส่วนมากก็จะเป็นพวกผู้ชายเนาะผู้หญิงก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นศาสตราวุธนะครับ ของพี่ๆน้องๆในชมรมเรานะครับ ที่มีไว้ครอบครองอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เอามาให้น้องๆหนูๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เดินผ่านไปผ่านมาในงานนี้นะครับ ได้รับชมและจับต้องนะครับ ว่าอาวุธหรือศาสตราวุธของจริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ มีหน้าตาอย่างไรนะครับ เพื่อสืบสานนะครับ ของดีนะครับของไทยควรสืบสานไว้นะครับ ลูกหลานเรานะครับ จะได้ตระหนักถึงการได้มาของแผ่นดินไทยเรานั้นนะครับ กอบกู้เอกราช กอบกู้ชาติมาได้ด้วยอาวุธแบบนี้นะครับ ซึ่งหายากแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีใครสืบสานในเรื่องแบบนี้นะครับ พวกเราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับ สืบสานดาบไทยศาสตราวุธไทยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเทพรัญจวนมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ